ครับสวัสดีครับผมกีรสิทธิ์นะฮะอันนี้ได้มาถ่าย วิดีโอนะครับของทางฟาร์มพี่ยอดนะฮะมิ่งขวัญฟาร์มนะฮะที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ ขนาดการเลี้ยงที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ตัวนะฮะนี่เป็นภาพด้านนอกนะฮะของโรงเรือนนะฮะตอนนี้ก็ จะเป็นจั่วสองชั้นนะครับเราดัดแปลงมาจาก โกดังที่เอาไว้เก็บของนะครับตอนนี้เอามาเลี้ยงเป็ดไข่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปนะครับ ในเล้าเป็ดนะฮะว่าข้างในเนี่ยเรามีการ จัดสรรพื้นที่ยังไงบ้างนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงส่วนแรกเลยนะครับเราเข้ามาปุ๊บนะฮะก็จะเจอเป็นห้องไข่นะฮะซึ่ง เรากันไว้ประมาณสองเมตรตลอดความยาวโรงเรือนนะฮะตรงนี้เราจะเปิดให้เป็ดเข้าไข่ตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับตรงนี้นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นรางอาหารนะครับที่เราวางไว้นะครับก็เป็นท่อ พี วี ซี หน้าสิบนิ้วนะครับ ผ่าครึ่งนะครับก็จะได้สองราง หนึ่งรางนี่เหมาะกับเป็ดสักประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัวนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ พื้นจะปูด้วยแกลบนะฮะตอนนี้ พื้นจะปูด้วยแกลบนะครับจะมีการเปลี่ยนแกลบนะครับเป็นระยะระยะนะครับตรงนี้ อ่าตรงนี้ด้านในฮะจะค่อนข้างโล่งนะครับด้านด้านใน หลังคาจั่วสองชั้นนะครับทำเพื่อให้มีการระบายอากาศที่ ดีขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ ส่วนของฝั่งตรงข้ามห้องไข่นะฮะเราก็จะ แนะนำให้ทางเกษตรกรนะครับทำเป็นพื้นสแลบไม้ไผ่นะครับแล้วก็ปูทับด้วยตะข่ายพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ข้างล่างนี้เราจะให้เทพื้นปูนนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับมี พื้นที่ที่มี slope นะครับเป็นคมชันนะครับอย่างขอบสระหรือขอบบ่อนะครับเราสามารถที่จะทำข้างบนได้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องเทพื้นปูนนะฮะตรงนี้ นะฮะ รางน้ำนะครับเราก็จะวางไว้ข้างบนนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ มีลูกลอยติดเข้าไปด้วยนะครับสังเกตตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับจะเห็นลูกลอยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ฮะเป็ดก็จะมากินน้ำเล่นน้ำตรงนี้นะครับมันก็จะไม่ แฉะเข้ามาด้านในนะครับเพราะว่ามันจะเสด็จออกตรงที่ด้านนอกนะฮะตรงนี้ ส่วนตัวพื้นที่ที่เราไว้ให้เป็ดเล่นน้ำนะครับ นะฮะคือ จะใช้เป็นตัวกระมังผสมปูนนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ขนาด ที่เหมาะสมคือหนึ่งใบนะฮะต่อเป็ดสักประมาณ สองร้อยห้าสิบตัวนะครับตรงนี้นะครับ ที่วางไว้ ผมจะพาเดินไปดูนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็ดก็ จะลงเล่นน้ำนะครับเองนะครับเขาจะมีคิวเล่นของเขานะฮะตรงนี้นะฮะ ตัว ในกระมังก็จะมีตัวลูกลอยนะครับตัวหนึ่งนะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะครับไว้ไว้คอยปรับระดับน้ำให้เติมเข้ามาเสมอนะฮะตรงนี้นะครับเพื่อน้ำจะได้ไม่แห้ง นะฮะตรงนี้นะครับ นะ ข้อดีของเป็ดที่ได้เล่นน้ำนะครับ เป็ดก็จะไม่เครียดนะฮะ การกินอาหารกินอาหารได้นะครับ ตัวนี้นะครับไข่ต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็ดก็จะตัวสะอาดสะอ้านนะครับขนไม่สาบ นะฮะตัวนี้ เป็นภาพที่เราปรับปรุงโรงเรือนแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้นะฮะ ด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ รางอาหาร นะฮะ ข้อดีนะฮะของรางอาหารนะครับ ที่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ คือพื้นจะเรียบนะฮะทำความสะอาดง่ายนะครับ เชื้อราจะไม่เกาะตรงนี้นะครับ นะฮะอาหารก็ใช้เป็นตัวอาหารสำเร็จนะฮะไฮโปไว้ ห้าสี่สี่ขีดสิบแปด เอส นะฮะตัวนี้ตัวเข้มข้นสูง นะครับโรงเรือนก็ทำง่ายๆนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะก็ ให้ หมดประมาณตัวหนึ่งก็สักร้อยกว่าบาทนะครับ ต่อตัวร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบบาทนะครับ ประมาณการตรงนี้นะฮะเป็นเศษไม้ทำ